สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรนะครับวันนี้แอดมินนะครับมีทริคดีๆของการดูปียางนะครับว่า ยางของเราที่ใช้อยู่นะครับเป็นปีไหนนะครับสัปดาห์ไหนของปีนั้นนะครับแล้วก็จะมาบอกขนาดของยางนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ Ford Ranger 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับวันนี้เราจะมาดูปียางกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับปียางนะครับมันจะมีเลข4ตัวนะครับลูกค้ามีสัปดาห์ยาง2ตัวแล้วก็ปีที่ผลิต2ตัวนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันกลับหัวอยู่นะครับตรงนี้จะเป็น24แล้วก็20นะครับอันนี้คือผลิต สัปดาห์ที่24ของปี 2020 นะครับหากลูกค้าอยากได้ หากลูกค้าจะไปซื้อยางมือสองนะครับแล้วอยากดูปียางได้นะครับลูกค้าสังเกตเลข4ตัวนะครับตรงนี้นะครับว่า เลข2ตัวท้ายนะครับเป็นปียางที่ผลิตนะครับ2ตัวด้านหน้าจะเป็น สัปดาห์ที่ผลิตนะครับแล้วก็ขนาดของตัวยางนะครับ265คืออะไรนะครับ265คือความกว้างของตัวยางนะครับความกว้างของตัวยางนะครับ70คือความหนาของยางนะครับ70คือตรงแก้มยางตรงนี้นะครับ16 R16 คือล้อแม็กที่ใส่ได้นะครับเป็นขอบ16นิ้วนะครับเหมือนคันนี้ใส่ขอบ16มานะครับก็จะเป็น R16 มาให้นะครับลูกค้า โอเค สำหรับทริคเล็กๆน้อยๆของการดูปียางก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สามารถปรับเอาไปใช้นะครับหากลูกค้าอยากได้ยางมือ2ยางเปอร์เซ็นต์นะครับอยากได้ปีใหม่ๆนะครับเอาที่ตรงนี้ที่แอดมินบอกนะครับไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ